มายามกับมาเรื่อยอยู่เนาะครับ
มาเรื่อยมาเรื่อยจ้ะ
อ๋อมาเรื่อยมาเรื่อย ลงเบอร์โทรไว้บ่
ลงเลย
เอาแม่
082
ครับผม
123
ครับ
8362จ้ะ
เอาแม่ตุ้ม
เอาทวนอีกทีหนึ่ง
มาพอดีแท้พี่น้องเฮา เกี่ยวเขาว่างมื้อเช้านี่ได้ควายงามเลยยามมื้อแลง
อ้าวคนมันสิรวยเฮงยังไงก็บ่อยู่
<laughs> ผมบอกพี่น้องว่านี่อันนี้หน้าผมเด้อพี่น้องนี่หน้าผมนี่ผมเกี่ยวข้าวเจ้าไปมื้อเช้านี่แต่ผมสิบอกว่าควายผมนี่พี่น้องสิเสียบ่นี่ <laughs> เฮ้ย คันว่าควายผมเนี่ยคอกมันสิแตกนะ <laughs> หุ่นอากลากอยู่พี่น้องเฮาแต่ว่าเป็นควายผมดอกพี่น้องเฮาควายพี่น้องผมเด้อนี่เจ้าของเพิ่นนี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้มางวดนี่มันใหญ่เหมือนแล้วเนาะควายเนาะ
แมนแมนครับใหญ่มาแล้ว
ได้ปล่อยจักโตไปครับ
ปล่อยไปแล้วคู่หนึ่ง
เตี้ย
ปล่อยไปแล้วคู่หนึ่งบัดนี้ก็เลย
ปล่อยไปแล้วคู่หนึ่ง
ซุมนี้ที่อันซุมนี้ก็อยากปล่อยอยู่มันนัง
ครับผมครับผม
อันคือ เจ้าสิว่าความใดเสนอราคาก็ได้
โอ้เนาะกับว่าเปลี่ยนแต่ว่าแม่นี่ผมเค
แม่นถ้าได้ แม่นี่มันก็มีลูกแล้วก็ท้องแล้ว
ยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเที่ยหนึ่งตั้งแต่เรายังเป็นสาวอยู่พี่น้องอันใส่หยังไว้ครับ
อันใส่
มาจับให้เบิ่งได้มา
ไอ้ จะจับได้เมื่อสุโตจ้ะจับได้เมื่อสุโต
ครับผม ครับมาจับให้เบิ่งแน่ว่าพี่น้องเฮานี่ บ่พอกัน
ใส่เจ้าพายุไว้
โอ้ใส่เจ้าพายุ บ่พอกันอยู่ประมาณ6 เดือนนี่แหละพี่น้องเฮาตอนนี้แม่เราตอนนั้นแม่เราเป็นสาวเนาะ
แม่น
บัดนี้ใส่แล้วนะครับพี่น้องเฮามาอีหล่ามาลูกโอ้ยใส่เจ้าพายุไว้จักเดือนแล้วครับ
มีลูกหนึ่งแล้วเด้อันหนึ่ง
ลูกหนึงแล้ว
ลูกสองในท้อง
พุ่นกำไรเก่า
ลูกหนึ่งเป็นลูกสาวเป็นแม่นางหน่อย
เดี๋ยวผมให้เบิ่งกำไรเก่าหน้าหลังเราก็เลยพุ่นเห็นว่าเป็นไดพี่น้องเฮาควายเลี้ยงธรรมชาติเลยเด้ดิ กำไรเก่าหน้าหลังบ่ได้เสริมอีหยังอีกเนาะครับ
แม่นครับ
แล้วแถมมื้อนี้ได้มากิน
กินเฟี้ยงใหม่ๆ
เฟี้ยง ใหม่ๆเลยเกี่ยวไหมแม่ดวงตา
เฟี้ยงเกี่ยวใหม่ๆ
ก็บอกว่าจองเฟี้ยงนะครับผมบอกว่ามาเอาเลย มาเอาหมดเนี่ยผมบอกนะครับผมแล้วมื้อนี้ผมสิมานอนเฝ้าเขาพี่น้องเห็นบ่นั่น เฝ้าเขาแล้วรถผมสิมากางเต็นท์นอนเฝ้าเขานะครับผม
กินหญ้าบ่เรียกเลี้ยงง่าย
อันนี้แม่ยังซื้อเพิ่นครับ
ซื้อเพิ่นน่ะ
ครับ
ซื้อไม้
แม่ไม่มีกำไรเก่าหน้าหลังครับพี่น้อง
อันนี้แม่ไม้ เลี้ยงง่าย
กำไรเก่าหน้าหลังเรียงไงลูกเล่าอยู่นี่มีบ่ครับลูกเล่า
ลูกว่ามีตัวหนึ่งแม่สาวแม่น้อยสาวน้อย
ตัวหนึ่ง โอ้อยู่นี่เนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ใส่เจ้าพายุไว้ประมาณจักเดือนก่อนครับ
อยู่ที่นี่ เจ้าพายุไว้ เจ้าพายุประมาณไอ้4 เดือนจ้ะ
4 เดือนเอาพี่น้องเข้าปะผมสิพาไปเบิ้ง ครับผมสิพาไปเบิ้งเลยหุ่นอากลากอยู่หุ่น นะครับพี่น้องเข้า เอามองมันมีได้ผมว่าเกี่ยวก้อนบ้านก้อนเมืองเพิ่นเนี่ย <laughs> โอ้พี่น้องเข้าสวยสุดยอดเลย บ่พอกัน6 เดือนเบิ่งดูควายมีแต่ตัวกำไรงามๆนี่บ่ลูกสาวเพิ่นน่ะ
แม่น
ลูกสาวแม่ไม้นี่เนาะ บัดนี้แม่นี่เพิ่งออกติครับเนี่ย แม่นี่เพิ่งออกลูกติเนี่ย
เพิ่งออกลูกได้4 มื้อ5 มื้อ
ตัวผู้หรือตัวแม่ครับ บักเถือกติโอ้ยลูกผู้ใดครับ ลูกผู้ใดบักเถือกนี่
ลูกบักเทือกนี่มันทับโต
โอ้ทับโตทับไดไอ้เพชรติ
เพราะมันถ่วงมันน้ำกระเจ้า
โอ้ท้องมาน้ำเพิ่น
ทับโต
โอ้ยจักมือแล้วครับ
ได้5 มื้อ
ให้บ่
5 มื้อบ่หาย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 แก้ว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 
โอ้อยู่นิ่งแม่อยู่นิ่ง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 
บ่หายยักตัวบ่หายยักตัว
ตัวนี้ขวัญซ่องทางเอี่ยวเป็นหางหงขมวดเป็นนกยุงลำแพนชนกันครับมีขวัญหาบแอกกำไรเก่าทั้งหน้าทั้งหลังนะครับผมตัวนี้เขาขั้นซ้อนบ่ได้ยาวแห้งครับพี่น้อง
ฮู้ฮู้จะฮู้ว่าบ่เป็นหยังฮู้
ครับผมแต่ว่าเราอยากหวงลูกจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
แก้ว แก้วแก้วแก้ว
อยู่นิ่ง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 
แก้วแก้วลูกแก้วแก้วฮู้ฮู้
โอ้ ย
แก้ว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 
นิ่งนิ่งนิ่งลูกนิ่งนิ่งนิ่งพุ่นพี่น้องเฮาโอ้ยบ่แม่น135อยู่บ่ครับ
ได้แม่น135จ้ะ
แต่ว่าบักเถือกนี่นะลูก
อันนี้คือลูกแรก
อ๋อลูกแรกเลยปาดออกจากมือแล้วก็ครับ
อันนี้ลูกแรก 5 มื้อ
หามือ เฮ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง
ได้5 มื้อ
อันนี้คือออกได้หามือป้าเฮาไปเบิ้งแม่พุ่น ผมให้เบิ้งตัวอย่างเลี้ยงควายแบบบ้านๆ ควายไทยควายบ้านๆควาย บ่ได้เป็นพันธุ์นี่หยังกระดอกกระเดียเด้อพี่น้องเด้อ แต่
ราคาบ้านๆ
มือหนึ่งมันให้ สิ่งที่มันให้ตามมาคือนี่ความงามครับพี่น้องเห็นบ่นี่ บ่ได้ฟ้าวบ่ได้หยังเลี้ยงไปเรื่อยๆนี่เดี๋ยวมือหนึ่งออกมาให้เบิ่งดูควายแม่นี่ก็พุ่นล่ะ อันนี้สิเป็น อันนี้แม่นี่มีอีหยังในท้องบ่ครับ
อันนี้เขาก็ทับ
เขาก็ทับหยังล่ะ
ได้เดือนเดียว
โอ้ย
ได้รอบเดียวประมาณ
เอาจับเบิ่งแหน่ใหญ่จับเบิ่งแหน่ปุ้ย
20 กว่ามือเขาก็ทับรอบเดียว
ควายสามแม่อยู่นี่กำไรเก่าหน้าหลังหมดครับพุ่นล่ะ พุ่นกำไรเก่าหน้าหลังเด้อพี่น้องเด้อสูงประมาณ130กว่านะครับ แต่มันงามพี่น้องเฮาพุ่นเบิ่งกำไรดูพุ่นกำไรเก่าหน้าหลังถุงเท้า จับได้บ่ฮะ
จับได้มาสุโต
มาแม่มา
จับได้มาสุโต
โอ้ยจับได้เด้อพี่น้องเฮาแม่เราจับได้เด้อเห็นบ่นี่
จับได้ หูมาสุโตจ้ะ
มีขวัญหาบแอกขวัญหาบเงินหาบทองแล้วก็
หู
ดำครับมั่นเง่าเลยนะครับผม นี่สวยนะครับผม
ว่าดึงอันเป็นจะเลี้ยงง่ายกินง่าย
ครับผมเลี้ยงง่ายกินง่ายมื้อนี้ได้กินเฟี้ยงไม้เด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ง่ายกินง่ายแล้วก็หู
<laughs> กินเฟี้ยงไม้มื้อนี้ เกี่ยวเข่าสองให้มันผมนี่แหละเกี่ยวก้อนหมูเด้อพี่น้องเด้อ หน้าผมนี่แหละเกี่ยวก้อนหมูเลยมื้อนี้ มาเบิ่งควายหน่อยครับพี่น้องบัดนี้ ผมให้พี่น้องเบิ่งควายงามเด้อควายงามบ้านๆแต่อัตลักษณ์ควายไทยมันเข่าเต็ม นะครับผม โดยเฉพาะกำไลเก้าหน้าหลังนี่มันเข่าเต็มงามมาอีนางน้อยมาลูกมา มาเร็ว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 นี่ดีลูกแม่ไหมครับนี่
นี่อันนี้ลูกแม่ไหม
ลูกพ่อใดก่อน
อันนั้นเป็นลูกแม่นั่น
ครับผม
จ้ะ
แม่ไม้นั่น
แม่ไม่เป็นตัวพุ่น
ครับผม
อันนี้แม่ทิพย์
อ๋อนี่แม่เทียบนี่ลูกแม่ไม้เนาะนี่ โอ้ยอีนางน้อยนี่มีคนถามนี่ให้บ่นี่ครับนี่ โอ้ยเตือนเหมือนเหรอพี่น้องเฮา <laughs>
อันนี้จังไก่จิโคอันนี้กายกำหนดแล้ว
อันนี้ใส่หยังไว้ครับ
อันเนี้ย
ครับผม
อันนี้เส้นสางอุดร
โอ้ย
อันนี้เส้นสางอุดร
พี่น้องเฮาออกมาสิบ่ได้ยีราฟพุ่นติ
อันนี้กายกำหนดคลอดแล้ว
ออกมาสิบ่ได้ยีราฟพุ่นติ
กายกำหนดคลอดแล้วก็อันนี้ว่ามันอันนี้140อยู่นี่ตัวนี้
ไกลจักมือแล้วครับ
กายได้ 2-3 มื้อ
อ๋อเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ออกนะครับผมนี่เด้อพี่น้องเด้อโคกหนองนาครับ
ได้ 2-3 มื้อ อันนี้ ใช้สางอุดรไว้
นอกจากที่เป็นบ้านสวนอยู่หน้าแล้วก็มีสวนผลไม้สวนบักท่านสวนบักเวอแล้วก็มีโคกหนองนาเลี้ยงปลาแล้วก็เลี้ยงควายแต่ว่าเลี้ยงมานี่เขาก็ได้ปล่อยคูเดียวเนาะ
เขาก็ปล่อยทูเดียว
อ๋อครับผมครับผมก็ว่าเป็นหยังพี่น้องปล่อยจักคูไว้หยังเดียวถึงเวลามันถึงให้ปล่อยดอกพี่น้องเนาะผมสิพามาเบิ่งของแท้ครับพี่น้องพุ่นล่ะ พี่อ่ะ มาอันนี้บักเถือกคือตัวแม่ครับนี่
อันนี้ตัวเทิกลูกตัวนี้
โอ้ลูกแม่นี่ลูกตัวแรกเพิ่นติ
บ่ลูกตัวสอง
มาบักหำมา
ตัวสาม
คือเขากลางดีแท้ลูกตัวใดครับ คอมันแหม
อันมันเป็นพ่อบ้าน
อ๋อพอบ้าน มาน้ำเพิ่นเนาะ
มันสื่อติดมากับแม่
โอ้ยมันใหญ่มันเป็นเบ้าพี่น้องเฮาเขามันกลางดีคือหยังนี่ อันนี้คือผลนี่ก็มีห่วยเด้อพี่น้องเด้อห่วยติดนี่ก็เป็นห่วย นี่ล่ะแล้วก็เป็นแหล่งน้ำมีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ควายนอนน้ำ ตามเวลาเดี๋ยวมันสิใหญ่ของมันเองมันสิงามของมันเองครับพี่น้อง โอ้บักเถือกนี่แหม พุ่นล่ะเบิ่งได้แหมล่ะพุ่นนอกนั้นก็ตัวแม่เนาะครับ ควายน้อยนี่ตัวแม่เนาะสองตัวนี่ เนี่ย ตัวแม่เนาะนี่
แม่นั้นพ่อแม่นั้นนี่ท้องท่านจะคลอดแม่
บ่ควายน้อยนี่แหม ควายน้อยนี่สองตัวนี่ตัวแม่หมดบ่นี่
กล้วยน้อยก็เป็นลูกตัวนี้จ้ะ
อ๋อลูกตัวนี้
ลูกอันตัวอยู่ใกล้ๆนี่อันพุ่นลูกคนอยู่ตัวใดล่ะ
ครับ อ๋อครับผม
ลูกอยู่ท้ายลูกอยู่ท้าย
ใช่ครับนี่
คู่นี้ อัน120,000จ้ะ
120,000บักเถิกน้อยนั่นเด้นี่ห้ามีคนอยากได้
อัน บ่เทือกน้อยกับแม่นี่จะเป็นอันจะเป็นยิ้มหา
25เนาะกับแม่ใหญ่นี่เนาะ
แม่ใหญ่ทับสร้างอุดรไว้
ทับสร้างอุดรไว้นี่เด้อพี่น้องเด้อนี่แม่ใหญ่นี่กับลูกบักเถิก แล้วก็ทับสร้างอุดรไว้
ทับสร้างอุดรเราก็เป็นแม่ใหญ่
สิออกแล้ว25เนาะ
ยิ้มหา
250ครับ บัดนี้อีนางหน้าคูๆนี่เด้นี่
อีนางน้อยอีนางน้อยนี่หันหน้ามาตีน
ครับ
ไอ้หน้าสูงกว่าน่ะ
ครับ
ก็นี่มีลูกใหม่
อ๋อลูกแม่ใหม่
ลูกใหม่
แม่ใหม่นี่ว่าเท่าใด
ลูกแม่ใหม่การอัน10 12
เอ้าคนสิแล่นสับกันเด้
10อันหนึ่ง12อันหนึ่ง13เพราะว่าลูกมันสิใหญ่กว่ากัน
อ๋อ
แม่ยัง12แม่ยัง13
อ๋อ120,000กับ130,000
แม่นจ้ะ
ครับผมคนสิแล่นสับกันเด้ว่า120,000 130,000
120,000กับ 130,000เพราะว่าอันมันลูกใหญ่กว่ากัน
ครับผม
ลูกตัวลูกใหญ่น่ะมันเล่นแสนไอ้130,000
โอ้ยคนสิแล่นสับทับกันมา ต่ำกันเด้ว่า120,000 130,000เลย
แม่นแต่พี่ก็
ตั้งแต่ 250,000ตั้งแต่250,000ลูกสร้างอุดรครับบักเถือกนี่เพิ่นยังสินี่อยู่เด้นี่
ต่อได้เว้ากันได้
<laughs> คนยังสิแล่นสับกันอยู่เด้นี่
แล้วราคาก็เว้าให้ ขอก็ต่อกันได้
ครับผมโอ้เนาะ
เพราะเป็นราคาบ้านๆให้
นี่เด้อพี่น้องเฮา
ข้าวเจ้าเกษตรเลี้ยงได้
ควายบ้านแต่ว่ามันบ่บ้านเด้พี่น้องมันใหญ่มันงามมันเหลี่ยมนะครับผมเราเบิ่งดูน้ำท่าอุดมสมบูรณ์เพิ่นเลี้ยงนะพี่น้องเฮาระบบนิเวศก็ใช้ได้โอเคนะครับเพราะนั่นก็ นี่ละอันนี้ผมนำเสนอ
แต่ว่าแม่นั่นจังท้องอยู่แม่นั่นจังอัน 70แม่นั่น
อ๋อครับผม นำเสนอเรื่องเล่าคนเลี้ยงควายเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นคลิปขายควายเด้อ อันนี้เว้าถึงว่า ถ้าเพิ่นอยากได้ซื่อเด้เพราะนั่นก็ เพราะว่าคันคนมายามก็มาเรื่อยอยู่เนาะครับ
มาเรื่อยมาเรื่อยจ้ะ
อ๋อมาเรื่อยมาเรื่อย ลงเบอร์โทรไว้บ่
ลงเลย
เอาแม่
082
ครับผม
123
ครับ
8362จ้ะ
เอาแม่ตุ้มครับผม
เอาทวนอีกทีหนึ่ง 082 123 8362
เอา
แม่ตุ้ม
แม่ตุ้มเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
หน้าติดกันกับหน้าผมมีห้วยกั้น <laughs> บ้านม่วงตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองขอนแก่นครับพี่น้องเฮา
<laughs>
มักนำกันนี่นำกันก็มาเว้าจาโอ้ลมกันเอาผมบ่เกี่ยวเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ผมบ่
โอ้มาหากันได้ราคาเกษตรเลี้ยงได้
ครับผมบ่เกี่ยวเด้อน้องนั้นคุยกันเอาครับผมครับผมเอา
ราคาเบาๆ คุยกันได้เว้ากันได้
คอกแตกแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
<laughs> กินยาดีแห้งว่ามีเรียก
ครับผมเอาโอเคครับผม
โอเคโอเคขอบคุณคร
เอาฝากไว้ส่ำนี้เลยน้องสัวัสดีครับ
บ ขอบคุณครับ